พวกเราโชคดีที่ได้เป็นลูกหลานเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา องค์ท่านครูเทวดากายเพชร หรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวา รวมถึงเป็นลูกหลานของคณะสัมมาเทวดาที่วังองค์เสด็จพ่อองค์เพชรแห่งนี้ เพราะมีเทวดาไม่น้อย มีเทวดามากมาย รวมถึงเหล่าโอปติกะทั้งหลาย อยากมาร่วมบุญกับเสด็จพ่อ ก็เหมือนกับชื่อเสียงของท่านกระชอนไปไกล ว่าท่านมานำพามนุษย์ให้สร้างแต่คุณงามความดี ให้สร้างบุญให้มากๆขึ้น ให้ทำทุกอย่างให้ทำบารมีมากๆขึ้น เมื่อท่านเป็นสะพานบุญแบบนี้ จึงทำให้เทวดาทั้งหลายก็อยากมาร่วมเป็นสะพานบุญกับท่าน อยากจะมาร่วมให้กำลังใจมนุษย์ให้ปฏิบัติธรรม หรืออยากจะมาร่วมช่วยชีวิตของมนุษย์ในสิ่งที่เขาเดือดร้อนอยู่ ก็คือท่านจะให้พลังงานร่วมสำทับไปกับอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วของเสด็จพ่อที่เสด็จพ่อนำมาไว้ให้ลูกหลานร่วมบุญ แต่ผู้ที่จะร่วมบุญได้นั้น ก็ต้องมีบุญสัมพันธ์ที่ดีกับพลังงานของท่าน ถ้ามีบุญสัมพันธ์ที่ดีแล้ว เราจะสามารถครอบครองอัญมณีอันสูงค่า หาค่าประเมินค่าเทียบค่าไม่ได้เลยกับสิ่งของที่มีค่าในเมืองมนุษย์แบบนี้ อัญมณีของท่านมีพลังงานอันล้ำค่า ดังนั้น ถ้าเรามีบุญสัมพันธ์จริงๆ จะสามารถครอบครองได้โดยไม่ทุกข์ และท่านจะนำความสุขความสำเร็จความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปมาให้ โดยเฉพาะการเจริญขึ้นในการสร้างกุศลและบารมี และไม่ต้องห่วงว่าพลังงานที่มีบุญญาฤทธิ์และธรรมฤทธิ์ของท่านนี้จะรวมตัวกันกับบุญต่างๆของเราที่เราได้ร่วมสร้างกับท่าน จนทำให้สิ่งต่างๆนานาที่เราปรารถนาอยู่ ก็มีโอกาสสำเร็จสมหวังได้ตามหลักเหตุปัจจัย
ข้อมูลต่างๆ เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณอย่างยิ่งยวด เป็นความเชื่อเฉพาะกลุ่มสำหรับลูกหลานผู้ศรัทธาในเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา องค์ท่านเทวดากายเพชรที่มาสื่อสารกับคุณวินวัชริญญาแต่เพียงเท่านั้น การให้บูชาและการบูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว เป็นเรื่องของความชื่นชอบ ความรัก และศรัทธาส่วนบุคคล เป็นทางเลือกของคนที่ยังรักที่จะครอบครองในอัญมณีล้ำค่าที่มีคุณค่าทางด้านจิตใจ ในรูปแบบของพลังบารมี บารมีที่แปลงออกมาเป็นพลังงาน ที่มาสถิตอยู่ประจำอัญมณีต่างๆ ในความเชื่อ ดังนั้นจึงขอสงวนขอบเขตให้บูชาเฉพาะแต่ผู้ที่มีความเชื่อเดียวกันเท่านั้น ขอบพระคุณค่ะ สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ